อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจะเป็นไม้ที่โตและเป็นไม้ที่เลี้ยงมาจากชิ้นผ่าระยะเวลา สี่ถึงเจ็ด เดือนนะครับถึงจะได้นำมาแบ่งขายในไซส์นี้ดังนั้นดังนั้นจะเห็นหน้าไม้และสีสันชัดเจนสำหรับกระถางไหนที่มีหน่อพ่อค้าก็ขายรวมหน่อไปเลยไม่ได้แยกหน่อออกมาปลูกใหม่เพื่อแบ่งขายทางสวนทำการจำหน่ายทั้งไม้ต้นแม่และต้นลูกที่เป็นหน่อในกระถางเดียวกันเพื่อให้ลูกค้าได้ไม้ฟอร์มกอไม้หลายต้นในกระถางเพื่อจะได้เป็นฟอร์มกอและก็สวยงามอย่างเร็วไม้ทั้งหมดที่นำมาจำหน่ายนะครับอายุประมาณสี่เดือนถึงเจ็ดเดือนรับประกันรากเดินดีแน่นอนทุกกระถางเมื่อลูกค้ารับไปแล้ว พักไว้ที่บ้านของลูกค้าเจ็ดสักเจ็ดวันเพื่อให้ บอนสีปรับสภาพกับน้ำอากาศและแสงที่บ้านของลูกค้าก่อน หากเขายังแข็งแรงดีนะครับ สามารถ up size กระถางเป็นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะครับก่อนการนำเสนอพ่อค้าขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมาเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางสำหรับ หนึ่งถึงสาม กระถางคิดที่ห้าสิบบาทลูกค้าท่านใดที่รับสี่กระถางขึ้นไปพ่อค้าจัดส่งให้ฟรีหากลูกค้าเลือกแล้วยังไม่ครบสี่กระถางอยากได้โปรโมชั่นสี่กระถางก็สามารถฝากพ่อค้าไว้ได้จนกว่าจะรับครบสี่กระถาง แต่พ่อค้าขออนุญาตนะครับไม่เกินสองสัปดาห์สำหรับตั้งแต่รับกระถางแรกอัญญา บอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งถึงบ้านลูกค้าภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางเมื่อลูกค้าได้รับบอนสีแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวก็สามารถแกะบอนสีได้ประมาณสัก สามโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นก็ได้นะครับแต่ถ้าแกะแล้ววันไหนมีอากาศหนาวมากๆก็แกะเร็วสักนิดนึงพอมาเจออากาศหนาวจัดข้างนอกเขาจะเหี่ยวเฉาได้นะครับดังนั้น ในช่วงนี้นะครับแกะบอนสีเร็วสักนิดนึงต่างจากช่วงหน้าร้อน เมื่อทำการแกะบอนสีแล้วนะครับให้ทำการแช่น้ำไว้สักครึ่งกระถางพอนะครับวันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็สามารถปล่อยน้ำออกได้เลยช่วงนี้บอนสีนะครับไม่ชอบไม่ชอบให้ขังน้ำเยอะเพราะถ้าขังน้ำเยอะเขาจะทิ้งใบสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ มาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับขุนรัตนาวุฒิฟอร์มสามต้นในกระถาง ขัดสีมาแล้วสวยๆขุนรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับขุนรัตนาวุฒิ ขุนรัตนาวุฒิกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นกับสองหน่อครับ หน่อหนึ่งตัวเนาะหน่อหนึ่งหลอดใหม่กำลังจะแทงพ้นดิน ขุนรัตนาวุฒิกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ขุนรัตนาวุฒิกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นกับสองหน่อกัดสีสวยๆ หลวงปู่หินฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆใบดกๆแล้วก็กัดสีมาแล้วหลวงปู่หินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับหลวงปู่หินฮกหลงขาวฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถาง กัดสีมาแล้วครับ สีขาวมาแล้วกระถางที่หนึ่งหลวงปู่ฮกหลงขาวกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย สี่สิบบาทครับฮกหลงขาวให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งฮกหลงขาวกระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง กัดสีมาแล้วนะครับหลอดใหม่กัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับฮกหลงขาวกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ สุดปรารถนาวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง สุดปรารถนากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับสุดปรารถนา กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง สุดปรารถนากระถางที่สองครับ กระถางนี้เป็นฟอร์มใบม้วนๆนิดนึงนะครับใบไม่ค่อยกลาง สุดปรารถนากระถางที่สองกระถางนี้ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ สุดปรารถนาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง พญามุจลินฟอร์มสองต้นในกระถาง ต้นโตนะครับกัดสีชมพูสวยแล้วต้นต้นเล็กนะครับยังฟอร์มเขียวอยู่ พญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง โตหนึ่งต้นแล้วก็ฟอร์มกำลังโตอีกหนึ่งต้น พญามุจลินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางต้นหนึ่งโตนะครับแต่ยังไม่ได้กัดสี ต้นนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับกัดสีมาทั้งสามใบแล้ว พญามุจลินกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญามุจลินให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง มงกุฎเพชรฟอร์มสองต้นในกระถาง มงกุฎเพชรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ ออกโทนขาวนะครับ มงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมงกุฎเพชร มงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ รักเอยสายลุ้นฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง หนึ่งหน่อ น่าจะอีกสัก มีหน่อขึ้นมาอีกสักสามหน่อครับ รักเอยสายลุ้นนะครับตีเป็นว่าหนึ่งหน่อก่อนนะครับ รักเอยสายลุ้นฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับรักเอยสายลุ้นให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์หน้าสีชมพูสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มตัวให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ หน้าออกชมพู รัตนมณีฟอร์มสองต้นในกระถางรัตนมณีฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ รัตนมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ มหาเศรษฐีลุ้นป้ายฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มใบโตๆ มหาเศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับมหาเศรษฐีสายลุ้นให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับ บัวชมพูฟอร์มสองต้นในกระถาง บัวชมพูฟอร์มสองต้นในกระถางสีสวยๆบัวชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับบัวชมพูให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ วิจิตรจินดาป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง วิจิตรจินดาฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นพเก้า ด่างฟอร์มสองต้นในกระถาง นพเก้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับนพเก้า ฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ องค์หญิงทอฝันสายลุ้นฟอร์มสามต้นในกระถาง ทอฝันทอฝันไม่ป้ายครับฟอร์มสามต้นในกระถางทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับสามต้นในกระถางฟอร์มโตๆ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ คุ้งวิมานฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสามหน่อสามต้นเล็กๆด้านล่างนะต้นของเขา หน่อก็สูงเกินแล้วนะครับสูงสิบประมาณสิบสองเซน มีทั้งหมดสามหน่อกับหนึ่งต้นโตๆ คุ้งวิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับคุ้งวิมานให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ หนึ่งต้นกับสามหน่อ ยักษ์รามาสูรฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อด้านล่าง สองหน่อนะครับด้านล่างสองหน่อ หนึ่งต้นกับสองหน่อยักษ์รามาสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หนึ่งต้นกับสองหน่อให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ยักษ์รามาสูรฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามาสูรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ มีหนึ่งต้นครับหน่อใหม่ของเขาออกมาเขียวเขียวเขียวอ่อน เป็นเขียวอ่อนนะครับแต่หลอดใหม่ของเขามาคือเขียวปกติแล้วก็กัดสีมาแล้ว กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ยักษ์รามาสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สาวโพธารามฟอร์มสี่ต้นในกระถาง สาวโพธารามฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ฟอร์มไม่สวยนะครับแต่กัดสีมาแล้ว กระถางนี้พ่อจ้าจัดโปรให้ที่ห้าสิบบาทครับสาวโพธารามให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับรอบปีฟอร์มโตหนึ่งต้นกับสามหน่อ สามหน่อ รอบปีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับรอบปีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มโต หนึ่งต้นกับสามหน่อ รอบปีกระถางที่สองฟอร์มสามต้นกับสองหน่อ ไม้ที่มีหน่อนะครับ แนะนำให้ up size กระถางเร็วๆหน่อยนะครับเมื่อไปอยู่ที่บ้านลูกค้าแล้ว ทานอาหารเยอะนะครับเขาจะโตเร็วๆโตพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ up size กระถางก็จะโตช้านะครับ สำหรับไม้ที่เป็นไม้หน่อ ไม่แนะนำให้ทำการแยกกระถางนะครับเพราะว่าถ้าแยกกระถางก็จะจำนวนน้อยลง กว่าจะทำให้เป็นกอโตๆสวยงามได้ ค่อนข้างที่จะนาน รอบปีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ สามต้นกับสองหน่อให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกระถางที่สอง เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตๆนะครับ ดูนิ้วพ่อค้านะครับ เรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับเรียกทรัพย์ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางที่หนึ่ง เรียกทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันครับเรียกทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน มีใบช้ำน้ำหนึ่งใบนะครับ เรียกทรัพย์กระถางที่สองให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทเช่นกันครับเรียกทรัพย์กระถางที่สองให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทเช่นกันครับ พญานาคราชฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้น กับหนึ่งหน่อเล็กๆพญานาคราชฟอร์มโตๆหนึ่งต้นสองต้นกับหนึ่งหน่อเล็กๆพญานาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับพญานาคราชให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ หยาดฝนฟอร์มโตๆนะครับสองต้นในกระถางฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็สูงประมาณสามสิบเซนต้นโตนี้สูงประมาณเกือบห้าสิบเซน หยาดฝนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับหยาดฝนให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ เพชรมณฑล เพชรมณฑลฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อเล็กด้านล่าง เพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเพชรมณฑลให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เล็บมังกรฟอร์มสองต้นในกระถาง เล็บมังกรฟอร์มสองต้นในกระถางเล็บมังกรกระถางนี้เริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เล็บมังกรกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเริ่มกัดสีมาแล้วหนวดมังกรฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ยังไม่กัดสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับหนวดมังกรยังไม่กัดสีให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มโตๆพระยาดำรงราชานุภาพวันนี้พ่อค้าจัดโปรให้สามกระถาง พระยาดำรงราชานุภาพกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พระยาดำรงราชานุภาพกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับป้ายสวยๆ พระยาดำรงราชานุภาพกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง พระยาดำรงราชานุภาพกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับจัดโปรให้ที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พระยาดำรงราชานุภาพกระถางที่สามฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาแปดสิบบาทครับ พระยาดำรงราชานุภาพกระถางที่สามจัดโปรให้ที่ราคาแปดสิบบาทครับ เทพดาราฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพดาราฟอร์มสองต้นในกระถางเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ศิลาเพชรฟอร์มสวยๆนะครับด่างมาแล้ว ศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับศิลาเพชรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มโตๆ พรพระร่วงฟอร์มสองต้นในกระถาง พรพระร่วงสองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับพรพระร่วงให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สาวขอนแก่นฟอร์มสองต้นในกระถางวันนี้มีมาแบ่งสองกระถาง สีสวยๆสาวขอนแก่น สาวขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับสาวขอนแก่น สาวขอนแก่นกระถางที่สองฟอร์มสวยๆเช่นกันฟอร์มสองต้นในกระถาง สาวขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสาวขอนแก่นให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ขุมทองขุมทองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ขุมทองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ขุมทองกระถางที่สองฟอร์มโต ฟอร์มโตๆแบบนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับขุมทองกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ สีเทพรักษ์ฟอร์มสองต้นในกระถางสีเทพรักษ์ฟอร์มสองต้นในกระถาง สีเทพรักษ์กระถางนี้นะครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ สีเทพรักษ์ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ วิมานชมพูชมพูสวยๆวิมานชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับวิมานชมพู มงคลปฐม ฟอร์มสองต้นหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเป็นมงคลปฐมด่างน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ มงคลปฐมด่างน้อยให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ขันธกุมารฟอร์มสองต้นในกระถางขันธกุมารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับขันธกุมารกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ขันธกุมารเป็นบอนกาบครับ พญามนฟอร์มสองต้นในกระถาง กับหนึ่งหน่อ สีเม็ดสีสวยๆพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับพญามนกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พญามนกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถางพญามนกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทเช่นกันครับ พญามนกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พญามนกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน พญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพญามนกระถางที่สองให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ ลูกไม้ส้มทะ ส้มอมน้ำตาล ด่างพัดเทล กระถางนี้ให้ไปที่ราคา ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้ด่างนะครับให้ไปที่ราคาแปดสิบบาท เศรษฐีเมืองขอนแก่น ฟอร์มสองต้นในกระถางเป็ดขาวสวยๆเศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเศรษฐีเมืองขอนแก่นฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ทศกัณฐ์ฟอร์มโตฟอร์มสองต้นในกระถางหน้าหลอดใหม่กัดสีมาแล้วนะครับ หลอดใหม่กัดสีมาแล้วทศกัณฐ์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับทศกัณฐ์กระถางนี้ ทศกัณฐ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับทศบันทศกัณฐ์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง ทศกัณฐ์กระถางที่สองฟอร์มสวยๆทศกัณฐ์กระถางที่สองกัดสีมาแล้วฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน ทศกัณฐ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ รัตนมณีฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก รัตนมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ รัตนมณีให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ม่วงมงคลฟอร์มหนึ่งต้นโต ในกระถาง ม่วงมงคลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับม่วงมงคลให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับต้นต้นโต หน้าม่วงสวยๆให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับม่วงมงคล หนุมานสืบมรรคาฟอร์ม สองต้นในกระถางปลายสวยๆ หนุมานสืบมรรคากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับหนุมานสืบมรรคากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนุมานสืบมรรคากระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ หนุมานสืบมรรคากระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ สอพิญญาฟอร์มสามต้นในกระถางสอพิญญาฟอร์มสามต้นในกระถางฟอร์มโตๆ สอพิญญากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับสอพิญญาให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เมืองกาญจนบุรีฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองกาญจนบุรีฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเมืองกาญจนบุรี ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับมีใบช้ำน้ำครับ หงเหินฟอร์มสามต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆหงเหินฟอร์มสามต้นในกระถางหงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับหงเหินกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ หงเหินกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถางหงเหินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาท หงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร พ่อค้ารับสายช้าหรือไม่ได้รับสาย ไลน์มาแล้วพ่อค้ายังไม่อ่านเดี๋ยวพ่อค้าจะรีบติดต่อกลับหลังจากทำธุระเสร็จ สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ